ก็ไปสู่ที่ดีก็ คันบ่ได้ทำคุณงามความดีก็ไปสู่ที่ต่ำ
เอาไว้หันละ
อืม อันนี้ก็หันคือกัน แล้วแต่สมมติ อันหันไข่นี่จิตสัมผัสม่อนหันอีหลีนะ จิตทิพย์ จิตที่เป็นทิพย์สัมผัส ไปคือ คนก็ถามเพิ่นว่าแล้วแต่อัน ความเข้าใจของชาวโลกกัน ว่าอรอรเห็นก็ได้อรหันต์ก็ได้ อรหันต์ก็มี หลายระดับชั้น อันลำลำดับแรกนี่บารมีเพิ่นนั่นว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นพุทธกาลนี่เท่านี้ก็ได้บรรลุ เพราะว่าบารมีเพิ่นมันเต็มแล้ว สั่งสมเต็มแล้ว ไม่ได้ว่าหลายเลย ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง สังฆังสรณังคัจฉามิตอนนี้ก็ได้เป็นอรหันต์ขันโสบาโสโสดาปฏิผลแล้ว ได้ยังบ่ได้ยังตามหัวมัน <coughs> เฮ็ดเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า เพื่อศาสนา
ครับ
มันพ้นสิข้านเวียนว่ายตายเกิด บนโลกในนี้อีก โลกเทวดาก็สิข้านเกิด พรหมโลกก็สิข้านเกิด
ครับ
คิดอยากเกิด โลกพระนิพพาน คือบ่เกิดแก่เจ็บตายนะเป็นโลกอัน ที่แม่นว่างเป่ากับแมน เหลือแต่คุณค่ำคุณว่างความดีกับแมน กันทำคุณงามความดี ก็ไปสู่ที่ดีก็ อันบ่ได้ทำคุณงามความดีก็ไปสู่ที่ต่ำ อันโลกขันต่ำก็มี ที่เราเห็นบนโลกนี่ก็ โลกของสัตว์ อันสัตว์นี่ก็ออกจากมนุษย์มาเป็นสัตว์บางหม่องก็ไปเกิดในโลกวิญญาณขึ้นนรกนรกก็มีหลายกันหลายแนว ก็ได้ทำบุญนิดๆหน่อยๆ เช่นให้ทาน อันใน ให้ทานในศาสตร์นี่ถึงจนก็ตั้งใจเป็นพุทธบูชา ธรรมะสังอริยะต่างๆเกิดมาชาติหลังที่เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม ก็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  บำเพ็ญเอาบนโลกนี่แหละ
ครับ
อันนี้บ่บ่บอก
บ่บอก
เออบ่ซ้ายกับขวาล่ะไป
บ่ใส่กับหัวหันเอา
<laughs> มันบ่ฮู้ว่าเจ้าของเป็นอรหันต์อรเห็นด้วย
ก็บ่ฮู้
อรเดาคืออยู่
อละเดา
<laughs> เมียนเมียนเดาเถอะก็ว่าดีไป
อละเดา
<laughs> อรเดา
อละเดา
อืม มันมันผ่านไปยากผ่านโลกนั่นนี่ไปยากเออเป็นขันไปโสดาเงินยังอัน อันปุถุชนเคิง อรหันต์เคิง
อืม
กะตะตาค่ากับ มันคล้ายๆว่าเป็นขันปหนึ่งปสองปสามปสี่ไปไหม
ครับ
ขันปริญญา ญากับมีตี มีโทมีเอก ด็อกเตอร์กับกับเมียนเมียนกันน่ะ
ครับ
อืมด็อกเตอร์ตีด็อกเตอร์โทด็อกเตอร์เอกการให้เศร้าโลกโง่ซื่ออืมโอ้องค์นี้มีจิตสัมผัส หูแจ้งจริงว่าซื่อๆแบบไม่ได้มาดูอีหยัง <laughs>
ตัวตัวคือคือ
นั่นแหละตัวคือโอ้ยโอ้องค์นั้นตัวคือตัวว่าไง